ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนบ้านโคกหมัก หมู่ที่สอง ตำบลดาโต๊ะ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีนะคะ โดยหมู่ชุมชนแห่งนี้มีวัดโคกสมานประชาราม เป็นวัดศูนย์กลางของชุมชน
มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เบญจศีล ว่ายังไงไหนลองท่องมา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา ไม่เอาความโหดร้ายทุกชนิด ไม่มีจิตคิดขโมยของเขา ผิดทางเพศละมดเท็จไม่เอาสุรายาเมาเราทุกคนขอลา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดโคกสมานประชารามบ้านโคกหมักตำบลดาโอะ
นอกจากมี
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้ ตามที่ทุกท่านได้เห็น ก็คือ ตอนนี้จะมีท่านนายอำเภอมีท่านเจ้าอาวาสนะครับมีคณะสงฆ์มีพี่น้องทางมุสลิมนะครับผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่น มามานั่งนะครับวันนี้เรา เป็นถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดปัตตานีก็ได้คัดเลือก บ้านโคกหมักมาเป็นหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบในส่วนของบริบทต่างๆนั้นไล่เรียงกันไปว่าความเป็นไปเป็นมาความสำคัญรวมทั้งบริบทในพื้นที่สังคมพหุวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันอย่างไรแบบไหนอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีปองดองมีความสมัครสมานสามัคคีอย่างไรนะครับก็จะได้ไล่เรียงได้พูดถึงในส่วนของเริ่มตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสนะครับขอกราบนมัสการครับ
ขอเจริญพรนะความดำริของหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยเกิดจากคณะสงฆ์ จังหวัดปัตตานีเห็นพ้องต้องกัน ในที่ประชุมสงฆ์เลือกวัดโคกสมานประชารามหรือวัดโคกหมักแห่งนี้เป็น หมู่บ้านต้นแบบในระดับอำเภอหนองจิกก่อนแล้วก็มาในระดับจังหวัดนะก็ทางวัดก็ได้ปฏิบัติก็คือพุทธศาสนิกชนก็ได้ดำรงตนอยู่ในหลักธรรม ศีลห้า เป็นประจำ เมื่อเป็นการประกอบอาชีพการประพฤติการปฏิบัติต่างๆการจัดในส่วนประเพณีต่างๆเราก็น้อมนำ หลักปฏิบัติของศีลห้าอยู่ ในทุกขั้นตอนในทุกขณะชักนำหรือชักชวน ในระบบ ในการรักษาศีลห้าอยู่ตลอดนะครับก็เดี๋ยว ก็ทางวัดก็ขอเจริญพรนะครับ
ครับก็เรียน ท่านผอ.กับสำนักพุทธท่านนายอำเภอท่านนายกกับนมัสการท่านเจ้าวาดท่านผู้กองและท่านกำนันนะครับก็ใน บริบทของการรักษาศีลห้าของบ้านโคกหมัก ก็ได้ดำเนินการมาโดยตลอดหลายชั่วอายุคนนะครับ ก็ในส่วนของ พุทธศาสนิกชนก็มีการร่วมกิจกรรมปฏิบัติในวันวันพระก็มาสวดมนต์ วันวิสาขะต่างๆก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดก็เยาวชนก็นำมา ร่วมกิจกรรมในวันธรรมัสวนะก็ดีหรือกิจกรรมที่ทางคณะครู จะมาร่วมให้เด็กนักเรียนปฏิบัติธรรมในพื้นที่ก็นำนำมาโดยตลอดนะครับนำมาโดยตลอด แล้วก็ พยายามฝึก ฝึกรุ่นต่อรุ่นในการ การรักษาศีล จากผู้สูงอายุก็ดี นะครับที่จะถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ได้รับในส่วนนี้นะครับก็ทำมาโดยตลอดในเรื่องของพิธีกรรมแล้วก็ ในกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นวัน เข้าพรรษาออกพรรษาวันศาสตร์ กิจกรรม ที่นำมาต่อเนื่องก็ที่ทางวัดอื่นก็ยังไม่มีโคกหมักนำมาตลอดก็วันพระผิงไฟก็ยัง ดำเนินการอยู่ตลอดเพื่อจูงใจให้เยาวชนได้เข้าวัดเข้าวารักษาศีล
ครับ สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับ ในฐานะที่ผมได้รับผิดชอบ ในส่วนของเรื่องของสังคม ก็มีโอกาสได้ดูในเรื่องของ การศาสนา โดยในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีเนี่ยต้องเรียนว่า ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมถึง ร้อยละแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีกลุ่มพี่น้องชาวไทยพุทธ พุทธศาสนาอยู่เพียงบางส่วนนะครับ ในความเป็นมาของที่นี่ก็ต้องเรียนว่า บริเวณ ตำบลนี้เนี่ยจะมีพี่น้องชาวไทยพุทธอยู่ ร้อยกว่า ครัวเรือน นะครับส่วนพี่น้องชาวไทยมุสลิมอีกประมาณสิบกว่าครัวเรือนและโดยเฉพาะมิติของการที่นับถือศีลห้านะครับชาวไทยพุทธก็เคร่งครัดในเรื่องของการศาสนาการดำรงตนอยู่ภายใต้บวรพุทธ ศาสนา มีการกำหนดกรอบกติกาในการเป็นอยู่ร่วมกันต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ควรค่าแก่การส่งเสริมนะครับและอีกในมิติหนึ่งการที่พี่น้องไทยมุสลิมเองก็ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ ก็จะได้รู้ถึงว่าพุทธศาสนาเรามี วัดปฏิบัติอย่างไรมีมิติในการเป็นอยู่อย่างไรซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ควรค่าแก่การชื่นชมและส่งเสริมนะครับก็ต้องขอบคุณทางท่านเจ้าอาวาสขอบคุณทางโต๊ะอิหม่ามต่างๆผู้นำศาสนาทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ยครับ ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญ เพราะการที่เราอยู่ร่วมกันในผืนแผ่นดินแห่งนี้เนี่ย จะเชื้อชาติจะศาสนาใดผมคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็น ข้อจำกัดหรือเงื่อนไขในการที่จะดำรงชีพอยู่ แต่สิ่งที่อยากจะให้พินิจพิจารณาคือไม่ว่ามิติของศาสนาใดเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการที่ท่านจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็น ผู้ที่ร่วมในการดำเนินกิจการทางศาสนาแต่สำคัญการขับเคลื่อน เศรษฐกิจของบ้านเมืองของจังหวัดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนได้หันมาใส่ใจหันมาพิจารณาเพราะว่า ถ้าขาดซึ่งการพัฒนาแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทุกมิติก็จะลดน้อยถอยไปอันนี้ก็คือสิ่งที่คิดว่าในฐานะที่ ได้มาร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องของหมู่บ้านศีลห้าก็อยากจะใช้มิติใช้โอกาสตรงนี้ในการที่เชิญชวนทุกภาคส่วนครับขับเคลื่อนไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ศีลห้าของเราอย่าให้อายเขาต้องช่วยกันรักษา หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรานอกจากมีชาติเรายังมีศาสนารักษาศีลห้า คือหมู่บ้านของ เรา